อ่ะมาต่อกันที่โปรเจกต์หนังล่าสุดดีกว่านะคะของผู้กำกับแถวหน้าอย่างปีเตอร์ชานค่ะดูซิว่าคราวนี้เนี่ยจะมาในแนวอะไร ปีเตอร์ชานเป็นอีกหนึ่งนักทำหนังเจ้าโปรเจกต์ที่มีผลงานหนังออกมาให้คอหนังได้ชมปีละอย่างน้อยหนึ่งเรื่องมาอย่างต่อเนื่องโดยโปรเจกต์หนังเรื่องล่าสุดของเขาเรียกได้ว่าน่าติดตามชมไม่น้อยเพราะผู้กำกับระดับแถวหน้าของวงการหนังฮ่องกงคนนี้จะหยิบชีวประวัติของนักเทนนิสสาวแดนมังกรที่เคยสร้างความฮือฮาด้วยการคว้าแชมป์เทนนิสแกรนด์สแลมมาแล้วมาโลดแล่นบนจอใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ โดยนักเทนนิสสาวคนนั้นก็คือหลีน่า โดยหนังจะดัดแปลงมาจากหนังสืออัตชีวประวัติยอดขายระดับ bestseller ของเธอมาขึ้นจอใหญ่ โดยจะโฟกัสเนื้อหาไปที่ความพยายามในการผลักดันตัวเองให้ไปสู่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมที่ไม่ธรรมดา รวมถึงการเอาชนะบาดเจ็บและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ รวมถึงปัญหาส่วนตัวของหลีน่าด้วย ส่วนตัวหลีน่าเองนะคะที่วางแร็กเก็ตไปในช่วงปลายปีที่แล้วก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำหนังเรื่องนี้ด้วย โดยการรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านบทภาพยนตร์ โดยโปรเจกต์หนังที่น่าจับตามองเรื่องนี้ จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ และมีกำหนดเข้าฉายในปี สองพันสิบหก ค่ะ
Working around like four years, I never got injured. Of course, last year finals, uh, we, we couldn't come back. So, yeah, it's not your fault, it's my fault. So.